แวะตามทางตลอด หือ หนาวไหมลูก หนาวไหมล่ะ นู่นขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ ไปเดินไปเร็ว ไปเดินไปลูกเดินขึ้นไปข้างบนเลยเออเดินระวังนะระวังลื่นนะลูกเนาะ อือหือ ช้าๆลูกช้าๆอือฮะ ช้าๆครับ คุณว้าวว้าวว้าว <laughs> มันติดมือเหรอลูก <laughs> ไหนมามี่ดูสิ ว้าย มือเบิ่มเลยทีนี้ โอ้เราใส่ถุงมือผิดอันเนาะลูกเนาะ เฮ้ยสิมา ไม่ต้องถอดออกแน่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  ถอดไม่ได้ลูกถอดไม่ได้ลูกแน่ ไม่ถอดลูก ถ้าหนูถอดออกหนูจะจับสโนว์ไม่ได้นะ เออเออ ถ้าหนูถอดออกหนูจะจับไม่ได้นะลูกหืม โอ้โหสวยมากเลยดาวิดกูตาดิ ตาดิว้าว กะจี ข้างบนเยอะเลยไปไปดูข้างบน ว้าวโอ้ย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 ลุกขึ้นลุกขึ้นเลยสิมา โอ้ยหนอเด็กหน่อยบ้านนอกเห็นหิมะ งามงาม กอน้ำต้นใหม่ ถอดถุงมือออกเพิ่นอยากเอามือจับสัมผัสหิมะ นั่น เดินดีๆนะลูกนะ เออเดินดีๆลูก ฮอปฮอป เออสนุกมากเลยใช่ไหมล่ะ เอาเอา ไม่นั่งลงลูกลุกขึ้น เอา <laughs> เบิ่งติล่ะ ไปไปไป go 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 ไปลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว ว้าว หิมะสวยๆเลยเหรอลูก ว้าว
Mommy?
หืม อือหือ ฮัชชีตามฮัชชี ปาด เบิ่งความหนาของมัน พี่น้องเจ้ากันละเบิ่งแน่ โอ้ยเจ้านี่จังเฮ็ดจังซั่นลูก